saon.nongkhai กินแซบแชะสวย รวยวิว พักฟิน กรี๊ดแฟนๆ รีวิวหนองคายทุกคนคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนว พักเรื่องแซบมาเจอเรื่องหวาน แต่ความพีคไม่แพ้กัน นั่นก็คือ ร้านวาฟเฟิลฮ่องกง สาขาปั๊มปตทวัดโพธิ์ชัยค่ะ ประกาศที่นี่คือร้านที่คิวยาวได้ทุกวัน ตั้งอยู่ในปั๊มปตทวัดโพธิ์ชัยถอประจักษ์ ถึงจะอยู่ในปั๊ม แต่ความปังคือระดับห้าง มันคือปรากฏการณ์สตรีทฟู้ดที่เราต้องแชะสวยก่อนได้กิน ความพิเศษที่ทำให้คนยอมรอคิวคือสิ่งนี้ค่ะ กรอบนอก นุ่มในคือที่สุดของวาฟเฟิลฮ่องกง กัดเข้าไปแล้วได้กลิ่นหอมกลิ่นไข่และเนยแบบอบอาว มันไม่ใช่แค่ขนม แต่มันคือประสบการณ์ความหอมหวานค่ะ คือใครผ่านมาแถวนี้ แค่ได้กลิ่นก็ต้องเบรกแล้ว เมนูเขามีให้เลือกหลากหลาย จะสายคลาสสิกอย่างรสต้นตำรับ หรือช็อกโกแลตก็ดีงาม แต่ถ้าอยากได้ความพิเศษต้องลองไส้ใหม่ๆ เช่น วัฟเฟิลไอศครีมเย็นฉ่ำ หรือแบบที่มีทาร์ตไข่อัดแน่นอยู่ด้านใน คือเลือกไม่ถูกอร่อยไปหมดค่ะ ใครอยากพิสูจน์ความปังของวัฟเฟิลฮ่องกงในตำนาน เตรียมตัวมาพักฟินและต่อคิวหน่อยนะคะ แต่รับประกันว่าคุ้มค่าทุกวินาทีที่รอคอยแน่นอน รีวิวหนองคายคอนเฟิร์ม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
แหล่งรวมเครื่องครัวคุณภาพดีเยี่ยมจากโรงงาน เรามอบให้คุณคุ้มค่าที่สุดทั้งปลีกและส่ง พร้อมบริการจัดส่งระหว่างประเทศ รุ่งเรืองเครื่องครัว ครบจบในสายเดียว ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า
สัมผัสความอบอุ่นแบบครอบครัวที่รอต้อนรับคุณเสมอ ให้ธรรมชาติและอาหารอร่อยช่วยบำบัดใจคุณ เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ